สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับ ต้นสตรอเบอรี่นะครับที่ผมปลูกไว้ ข้างบ้านนะครับ ตัวนี้ผมปลูกไว้ก็ประมาณห้าสิบกว่ากระถางนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ หลายต้นนะครับก็ ผลเริ่มสุกแล้วนะครับ ต้นนี้ ก็ตัวนี้นะครับเป็นดอก ชุดแรกนะครับของ ฤดูกาลนะครับ ชุดแรกของหน้าหนาวนี้นะครับ ดังนั้นดอกก็ ผลก็ยัง ไม่ดกเท่าไหร่นะครับ ลูกก็อาจจะ ไม่โตเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ดอกกำลังมานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นพันธุ์ดอก สีชมพูนะครับ ด้านในก็กำลังออกดอก ตัวนี้มัน ยื่นออกไปไม่พ้นกระถางนะครับ ก็เลยต้องเอาก้อนหินมาวางไว้นะครับ ต้นเล็กๆก็ เริ่มมีดอกแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ พันธุ์นี้ ยังไม่ออกดอกเลยนะครับ ออกมาแค่ต้นเดียวนะครับ ซึ่ง แต่ละสายพันธุ์นะครับ ก็จะ ออกดอกไม่พร้อมกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า พันธุ์ไหนนะครับ ต้องการความเย็นมากความเย็นน้อยนะครับ ตัวนี้ก็ เริ่ม มีดอกโผล่มาแล้วนะครับ ต้นนี้ณตอนนี้นะครับต้นนี้ ดกกว่าเพื่อนนะครับ แต่ลูกก็ ไม่โตเท่าไหร่นะครับ พอดีคำนะครับ ดอก ข้างในก็ เริ่มมีโผล่มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ดอกสีชมพูนะครับ ต้นนี้ กำลังออกดอกนะครับ ตัวที่กำลังออกมาก็ ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ ก็ ผมปลูกไว้หลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งมันก็ จะออกดอกไม่พร้อมกันนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ต้นนี้ ผลยังไม่สุกนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่สุก ตัวนี้ก็ กำลัง มีดอกออกมานะครับ ผลยังไม่ใหญ่นะครับ ก็ กำลังออกดอกมาเรื่อยๆนะครับ ต้นนี้ ผลสุกแล้วนะครับ อันนี้พันธุ์นี้ ทรงผลจะสวยนะครับ พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ นะครับ เป็นพันธุ์ที่ เขาปลูกขายทั่วไปนะครับ ตาม ท้องตลาดนะครับ ตัวนี้ก็ กำลังไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ น่าจะดกอยู่นะครับ บางต้นก็ยังไม่ออกดอกนะครับ ต้นนี้ก็ ลูกเล็กอยู่นะครับ ต้นนี้ ก็เพิ่งออกดอกไปนะครับ ผลก็ยังไม่โต อันนี้ผลสุกแล้วนะครับ ก็ ทรงผลนะครับ อของแต่ละสายพันธุ์ก็ จะไม่เหมือนกันนะครับ บางพันธุ์ ทรงผลมันเนี่ยจะ เรียวยาวนะครับ ไม่เหมือนสตรอเบอรี่เท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นดอกชุดแรกนะครับ ของฤดูกาลนะครับ แต่ละฤดูก็ มันจะออก ผลนะครับก็ประมาณ สามสี่ รอบนะครับ แล้วแต่การบำรุงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะครับ ไว้ให้มัน ออกดอกออกผลนะครับเกือบทุกต้นก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่อีกครั้งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ